มิกจะมาบอกนะครับว่าผงซักฟอกเพียวของเราเนี่ยนะครับอัดแน่นด้วยคุณภาพจริงๆ เดี๋ยวมิกจะอ่านให้ฟังนะฮะนี่เรามีเอนไซม์ครับตัว เอ ไอ ซึ่งตัว เอ ไอ เนี่ยครับก็คือตัวที่ช่วยนะครับเข้าไปแซะเอาคราบออกจากเสื้อผ้าของเราเนี่ยให้ง่ายยิ่งขึ้น มีสารปรับผ้านุ่มดังนั้นทุกท่านครับไม่ต้องไปซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มมาเพิ่มเติมเมื่อคุณใช้ผงซักฟอกเพียวของเราตัวเดียวก็คือจบเลยนะครับมีล้างสิ่งสกปรกออกได้อย่างง่ายดายมากขึ้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญไม่หลงเหลือสารตกค้างในเนื้อผ้าเลยนะครับป้องกันแสงแดดแล้วก็รังสี ยู วี ได้ด้วยรวมถึงนี่มีสารรีดผ้าเรียบด้วยดังนั้นก็คือน้ำยารีดผ้าเรียบนั่นเองไม่ต้องไปซื้อเพิ่มอีกแล้วครับเพราะว่าเราผสมมาให้ใน ผงซักฟอกเพียวแล้วเรียบร้อยรวมถึงนะครับซักผ้าได้ทุกเฉดสีเลยเราไม่ต้องแยกผ้าสีผ้าขาวกล่องเดียวจบทุกสีของผ้าคุณเลยมีมอยเจอไรเซอร์ครับสำหรับคนที่ซักมือมากกว่าซักเครื่องดังนั้นไม่ต้องกลัวว่ามือคุณจะแห้งหรือจะกัดมือคุณเด็ดขาดเลยนะครับมีสารช่วยหล่อลื่นนะครับรวมถึงนี่เลยสารช่วยป้องกันสนิมอ่ะงงใช่ไหมครับว่าสนิมยังไงบางทีเรามีเสื้อที่กระดุมเป็นเหล็กมันจะเป็นสนิมรามมาถึงเสื้อผ้าของเราไม่ต้องกลัวครับผมป้องกันไรฝุ่นและที่สำคัญป้องกันถึง พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยแล้วก็แน่นอนที่สุดเลยไม่มีสารที่ก่อให้เกิดภูมิแพ้คิดดูนะครับ สรรพคุณทั้งหมดที่มิกพูดไปเมื่อกี้ทั้งหมดนั่นนะอยู่ในผงซักฟอกเพียวของเราซึ่งราคาเพียงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทแค่นั้นครับคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มครับ